หลังจากที่ iOS สิบสี่ ได้อัปเดตมาให้ใช้งานกันสักพักแล้ว หลายๆคนน่าจะสนุกสนานกับการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทาง Apple นำเสนอมาให้ แต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกันที่ต้องพบเจอกับปัญหาการใช้งานเหมือนกับการอัปเดตรุ่นที่ผ่านๆมา ทั้งเครื่องค้าง แบตเตอรี่หมดเร็ว การใช้งานไม่ลื่นไหล วันนี้อิมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา สอง วิธีเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง การบังคับ Restart เป็นวิธีพื้นฐาน หากเกิดปัญหาเครื่องค้าง ทาง Apple จะให้ใช้วิธีนี้ก่อน โดยการกดที่ปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง ลดเสียงหนึ่งครั้ง และกดปุ่ม Power ด้านข้างค้างไว้จนเครื่องดับ และโลโก้ Apple โผล่ขึ้นมาค่อยปล่อย เช็คดูว่าเครื่องไหลลื่นขึ้นไหม ยังกระตุกอยู่หรือเปล่า ถ้ายังไม่หาย อิมแนะนำให้ใช้วิธีที่สองวิธีที่สอง เป็นการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด ต้องบอกก่อนว่า วิธีนี้ข้อมูลในตัวเครื่องจะไม่หายไป ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือรูปภาพ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลของเราจะหายไปหมด เป็นแค่การรีเซ็ตระบบการตั้งค่าให้เหมือนออกมาจากโรงงานเท่านั้น วิธีการทำให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า เมนูทั่วไป กดเลือกเมนูรีเซ็ตและเลือกเมนูรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด จากนั้นรอจนเครื่องรีเซ็ตจนเสร็จ จะเห็นว่าข้อมูลต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือการตั้งค่าต่างๆ รหัสผ่าน การแจ้งเตือน ซึ่งเราก็เข้าไปเซตใหม่ได้เลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นหลังอัปเดต iOS สิบสี่ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการใช้ฟีเจอร์ใหม่อย่างเต็มที่ไม่มีกระตุกนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แท็กบอกต่อเพื่อนๆกันด้วย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ